สวัสดีเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับน้าเปียกทางช่อง YouTube น้าเปียก Channel นะครับ วันนี้นะมีรอกสปินของ Shimano นะครับในรุ่นของ Sienna ครับเบอร์ 2500 HG นะครับซึ่งเป็นตัว ที่น่าสนใจและก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ ก่อนอื่นต้องมาดูของรหัสของรอกก่อนนะครับว่า Sienna เบอร์ 2500 แต่ว่ารหัสต่อท้ายด้วย HG เนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ 2,500 นี่คือเบอร์ของรอกนะครับ ต่อท้ายด้วย HG คือ high gear นะครับ high gear อย่างไร อยู่ที่ตัวนี้นะครับ รอบของรอกเนี่ยอัตราทดเนี่ยจะอยู่ที่ 6.2 เลยทีเดียวปกตินะครับ อัตราทดจะอยู่รอกทั่วไปจะอยู่ที่รอบ 5 นะครับ แต่ตัวนี้ 6.2 นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่านะครับอัตราการกอสายก็จะสูงขึ้นนะครับ การ หมุนรอกก็จะได้สายที่ ระยะสายที่ยาวขึ้นนะครับ น้ำหนักเบรกอยู่ที่ 4 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักรอกอยู่ที่ 250 กรัม ลูกปืน 3+1 นะครับ อัตราการกว้านสายนะครับ 1 รอบอยู่ที่ 88 เซนติเมตรถือว่าเยอะพอสมควรต่อการหมุน 1 รอบนะครับ อัตราการบรรจุสายตามนี้ครับ จึงเห็นได้ว่านะครับเมื่อรอกสูงนะครับ จึงได้รับความนิยมในรอกสปินนิ่งนะครับ ตัวนี้รอกเบอร์ 2500 HG Sienna เปิดกล่องมาก็จะเจอในลักษณะนี้นะครับ แล้วแต่บริษัทนะครับ ถ้าเป็นของมอคโคเล่ก็จะใส่ ซองพลาสติกมาให้ แต่ว่าถ้าเป็นของบริษัทอีสเทิร์นจะไม่มีซองพลาสติกมาให้ แต่ที่แน่ๆคือแต่ละบริษัทก็จะมี ใบรับประกันมาให้นะครับ ทุกครั้งนะครับนายจะแนะนำให้ น้าๆนะครับ ที่สั่งซื้อรอกไปนะครับ ต้องศึกษานะครับเงื่อนไขของการรับประกันรอกนะครับ ให้ชัดเจนว่า ในใบรับประกันนี้เขา มีเงื่อนไขว่าอย่างไรนะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ของผู้ใช้ผู้ซื้อรอกนะครับ จะได้รับการบริการนะครับ ให้คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปนะครับ กรุณาศึกษา ใบรับประกันก่อนนะครับ แล้วก็ข้างในกล่องก็จะมี user manual แล้วก็ไดอะแกรมรอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูตัวรอกกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ข้างรอกก็จะมีไดอะแกรมไว้นะครับ ตัวรอกนะครับออกมาก็จะมีลักษณะออก body ก็จะไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แนะนำเลยนะครับรอกเบอร์ 2005 นี้นะครับสำหรับตีเหยื่อปลอมถือว่า match เลยกับคัน ระยะ 6 ฟุต 6 ถึง 6 ฟุต 6 นะครับ จะ match กันมากๆเลยนะครับกับคัน 6 ฟุต 6 นะครับ ตัวนี้รอบนะครับจะอยู่ที่รอบ 6.2 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็ detail ของตัวรอกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ใน spool แดงคาดดำนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Sienna body นะครับ เป็นสีดำนะครับ metallic ออกประกายเงินระยิบระยับ ถือว่าเป็นรอกที่คุ้มค่านะครับ เป็น screw cap นะครับ ขาไม่ใช่ขาเกลียวนะครับ เป็น screw cap นะครับ ต้องหมุนให้เข้าที่ก่อนนะครับ แล้วก็เบรก 4 กิโลถือว่าไม่น้อยนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรกับรอกเบอร์ 2005 SG นะครับ นาๆจะเห็นว่านะครับ ส่วนประกอบและองค์ประกอบของตัวรอกนี้นะครับทำออกมาได้สวยงาม ขา robot ครับ knob จับถนัดมือสามารถเปลี่ยน knob ได้นะครับ ใครที่ต้องการจะเอาไปแต่งรอกแต่งได้นะครับ เปลี่ยนได้ ลูกปืนสามารถ modify เพิ่มเติมได้นะครับ ในรอก Sienna นะครับ วันนี้นะครับเอารอก Sienna เบอร์ 2005 มาให้ชมกันนะครับ หลายท่านถามว่ารอก Sienna เบอร์ 2005 กับ 2005 HG ต่างกันอย่างไรนะครับ ต้องบอกเลยว่าเบอร์ 2005 กับ 2005 HG ต่างกันแค่รอบเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการบรรจุสาย อัตราการ ไม่ใช่อัตราการ โทษทีนะ body นะครับ แล้วก็น้ำหนักของรอกเนี่ยจะเท่ากันทุกประการ ต่างกันเพียงแค่ว่ารอบ 2005 HG เนี่ยจะมีรอบสูงกว่ารอบ 2005 นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับนักตกปลานิยมใช้กันเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นรอบที่มีรอบจัดนะครับ คือรอบ 6 นะครับ 6.6 6.4 6.2 เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นรอกสปินนิ่งที่ ตีเหยื่อปลอมได้คุ้มค่าในราคาที่ไม่แพงเกินไปนะครับ พันนิดๆนะครับสำหรับใครที่มองหารอกนะครับ ตกปลาในราคาพันนิดๆแนะนำเลยนะครับ รอก Sienna นะครับ เบอร์ 2005 HG ครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียว โดยดู spool นะครับจะเป็นตับแบบนี้เพื่อให้ส่งสายได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การเปิดหน้ารอกก็แข็งแรงนะครับ แน่นๆเลยนะครับ ไม่อ่อนไม่แข็งเกินไปนะครับ ถือว่าเป็นพอดีนะครับ แล้วก็ตัวเก็บสายตัวนี้นะครับ ก็เป็นพลาสติกอย่างดีไม่หักไม่บิ่นง่ายนะครับ แล้วก็หมุนไปข้างหน้าดังนะครับ หมุนข้างหลังก็ดังนะครับเนี่ยนะครับ แล้วเวลาเราเล่นนะครับ เล่นสายนะครับ เวลาเยอะกับปลาเนี่ยเราจะได้อรรถรสด้วยนะครับ เพราะว่าเสียง spool จะดังออก นี่นะครับ ฝากกันด้วยนะครับกับรอกนะ Sienna นะครับ รอกสปินนิ่งนะครับ จากค่าย Shimano นะครับ โอเคครับวันนี้นะเปียกมารีวิวรอก Sienna นะครับเบอร์ 2005 HG ให้ชมกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ ส่วนใครที่สนใจรอกนะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างของช่อง YouTube ได้เลยนะครับ แปะไว้ให้แล้ว ทักไปที่ข้อความเพจร้านเปียกอุบลฟิชชิ่งแอนด์ป่าสวยงามนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอเคครับ วันนี้มารีวิวรอกเซียนาเบอร์ 2005 SG ที่สอบถามกันเข้ามา วันนี้นะมารีวิวให้ชมแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม วันนี้ขอยุติการรีวิวรอกเซียนาเบอร์ 2005 SG เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ